ตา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 เธอไม่ขโมยมวยมวยคนรอมันจะตุยตุยตุยเธอมาโบกมือบุยบุยแล้วเธอก็หายหัว
อุ้ยอย่าหยุด แค่เดินเฉยๆมันธรรมดาค่ะขอเต้นอีกค่ะ
เธอมาขโมยมวยมวยคนรอมันจะตุยตุยตุย
ถ้าหายไปเลยอ่ะ
ท่าอะไรทำไมทุกคนดูจังกู
แล้วเธอก็หายหัวปุยตอนนี้แรกก็ดีอยู่
ยังคะ เอาละ โอ้โห น้องฮานะแข็งแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ติดเต้นไงเราเต้นเพลินอ่ะเราเต้นเพลิน
ความจริงแล้วหนูสละเก้าอี้ให้พี่สาวหนู
เราว่างมากอะไม่มีใครนั่งเลยอะ
พร้อมหรือยังคะไปกันเลยค่ะ
เพลงอะไรอะคะ
เดี๋ยวติดรถติดเลย อยากได้ฮุกอะ
เช้า ที
ยังเหรอ
อยู่ข้างกัน
อุ้ยอยากเต้นด้วยเหรอ
Lucky lucky lucky
เร็วอยากไปกล้อง
คิดดูว่ามันก็ดี มีคนที่รู้ใจ
ติดเล่นติดเล่นติดเล่น
ไม่มี
อันนี้กีน่า
ติดเล่น
ไม่มี
อยากเต้นหรือว่าอยากเล่นเกมมากกว่าคะ
ไปเปิดจากกล่อง
ไป
ไปไป
ที่มี ฉัน lucky
โอ๊ยทำไมไม่เดิน
ไม่ใช่ lucky lucky please สักกล่องมีเพื่อนแสนดี
แล้วเขาจะหยุดอยู่อย่างเดียว
ยังไม่เจอสักที
นู่น
มันหนัก
ไม่รู้
ว้าว
เห็นไหมล่ะขนาดฉันเต้น
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว music
Let's go
ว้าว
ซัมเมอร์คนเดียวคนเดียวคนเดียว
แต่ว่าไม่เคยเต้นเพลงนี้ค่ะ
ไปบ้างเดิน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 บ้าง
Hey boy คือข้างหน้าไม่เดินเลย
พี่พาชี้ขาเลยค่ะพี่พาชี้ขาเลยค่ะ
อยากเต้นอ่ะ
ได้ยินไหม
เต้นไงวะ
เสียงที่กระทบคลื่นทราย
ไม่เป็นค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ได้ยินไหม
เต้นไงวะ
เสียงใจของฉันที่มันเต้นแรงกว่าอยากให้เธอ Cause you are the only one ที่จะมาเป็นคนสำคัญ
เฮ้ยเดินเดินเดิน
ติดเล่นติดเล่นเลยนะคะเนี่ย
จะให้ฉัน
พี่ฮานะพี่ชิดเก้าอี้ไปชิดเก้าอี้ไป
ทุกคนแบบว่า ทุกคนแบบว่าไม่กล้าเดิน อุ้ยตาย
บอกแล้วเชี่ยวชาญ
ชีวิตมีล้มก็ต้องลุกใหม่ Get up and fight ให้มันลุกไป Everything gonna be alright Everything gonna be alright
ไปอีกไปอีกอ่ะหมุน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  full turn full turn full turn
ไม่เตยอย่านะความเจ็บความช้ำและอ่อนล้า
ทุกคนระแวงมาเลยอ่ะ
จะไม่ฉันก้าวไป
ระแวงแค่หู ไปไปเออ
3 2 1
เอาละค่ะ
กลับแล้วค่ะ
เสียใจด้วยนะคะพัดพัด
เสียสละให้ฮานา ไม่คือนั่งไม่ทัน
ฟ้าสาและ
เราเป็นสองคนที่บอกว่าเราเ
ฮานะนะคะ สุดยอดมาก ๆ ไม่คิดว่าฮานะจะมาถึงจุดนี้ได้เลยนะคะเนี่ย
ไม่คิดเหมือนกันค่ะ เพราะปกติเล่นที่กับที่บ้านแพ้คนแรกตลอด
วันนี้น่าจะมีแรงสู้เยอะนะคะ
สู้ๆ
เอาละค่ะ ถ้างั้นทั้งสองคนลุกขึ้นและเก้าอี้เหลือเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ
Let's go let's go
เอาละค่ะ ถ้าน้องๆทั้งสองคนพร้อมแล้วนะคะ เพลงมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้จังหวะนั้นคือแบบใช่ไหม